สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านเพจหรือกลุ่มที่ขายอะไหล่ BMX นะครับ ว่าในบ้านเราเนี่ยในปี 2022 เนี่ยปัจจุบันเนี่ย มันมีร้านไหนบ้างนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่เนี่ยที่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะครับ โดยร้านที่ผมจะแนะนำนะครับ จะเป็นร้านที่เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนเล่นด้วย ร้านที่เจ้าของร้านเป็นคนเล่นแล้วก็ขายด้วยเนี่ยเขาจะสามารถแนะนำข้อมูลได้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่ามีร้านไหนบ้างนะครับ โอเคครับ ไปดูกันครับ แรกเลยเข้า Facebook มานะ กลุ่มแรกที่ผมรู้จักเนี่ยคือตลาด BMX นี่ครับ ที่ตลาด BMX นี่ครับปั๊บ รอแป๊บนึงนี่เข้ามากลุ่มเนี้ย เป็นกลุ่มซื้อขายอะไหล่มือหนึ่งมือสอง เยอะมากเลย นะมีเยอะมากมายเลย ก็ลองเข้าไปดูครับ อันนี้คือกลุ่มตลาด BMX ที่ขายอะไหล่กลุ่มที่แบบสมาชิกแบบเนี่ย 36,000 คน ส่วนเรื่องการโกงเนี่ยน้อยมาก เพราะว่าคนที่เล่น BMX อะ แทบจะรู้จักกันหมด แทบจะทั่วประเทศเลยครับที่ผม รู้นะ ต่อไปนะครับ wheelhouse41 นะครับ นี่นะครับปั๊บเข้าไป นี่ ร้านนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ นี่เขาจะมีกิจกรรมอะไรของเขานะครับ เว็บนี้ก็จะเป็น พวกอะไหล่ครับ ที่เขาลงขายนะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าไปดูในเว็บได้ นี่ก็จะมีเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยก็ลองเข้าไปดูนะครับ มีทั้งรถคอมพิวต์ แล้วก็มี พวก อะไรต่างๆนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นร้าน voulezbkk นะครับ อันนี้ที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ นี่ครับ ก็จะมีเป็นหน้าร้านหน้าเพจ ก็จะมีเบอร์ติดต่ออะไรนี่ฮะ ก็จะมีเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นคลิป ซึ่งก็มีช่อง YouTube ของร้านนี้ด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ต่อมาขอนึกก่อน BMX Direct นะครับ BMX Direct Thailand นี่ครับ หน้าเว็บ BMX Direct Thailand นี่ก็จะมีคลิป มีอะไรต่างๆนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ นี่มีรถคอมพิวต์ ไซส์เล็ก 16 นิ้ว นี่ Stem Animal แล้วก็ต่อมา ร้านนี้ Dino BMX Thailand นี่ร้านนี้ก็จะอยู่ที่หัวหินนะครับ นี่ Dino BMX Thailand นี่ ก็จะมีเว็บไซต์ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ นะครับนี่อะไรกัน มีเพจนี้ roll channel อันนี้ก็จะเป็น เพจที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ BMX นะครับแล้วก็จะมี พวก BMX ขายด้วยนะครับพวกจักรยานอะไรเงี้ย ก็ลองเข้าดูก็ได้ครับอันนี้ roll channel นะครับ นี่จะมีช่อง YouTube ของเขานะครับ ต่อมา school bike นะครับ นี่ก็จะเป็นเพจ school bike นะครับ นี่นะครับ เจ้าของเพจก็เป็นพี่สมศักดิ์เซ็งหลีนะครับ ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ BMX นะครับ ก็ขาย อะไรต่างๆก็ต้อง ลองถามดูนะครับ เนี่ยก็จะเป็นภาพกิจกรรม นะครับ แล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่ง เป็นร้านหรอกมัน เป็นของผมเองที่ผมเคยทำนะครับ ก็คือเนี่ยร้าน Money Shop ก็มีของขายนู่นนี่นั่นอะไรไปเรื่อยนะครับแชร์รูปภาพอะไรไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ก็เป็นพวกของที่เคยมีนะครับตอนนี้ขายหมดแล้ว แล้วก็เอาไว้มีโอกาสผมจะกลับมาทำร้านอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจผมนะครับแนะนำอีกรอบหนึ่ง ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถแชทเข้ามาถามได้นะครับ สำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่พอจะนึกออกว่ามีร้านไหนบ้างก็สามารถแนะนำเข้ามากันได้นะครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเราจะมาทำคลิปให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ